สวัสดีเจ้าตามดาวมา channel นะเจ้าวันนี้น้องดาวอยู่ตีหมู่บ้านน้องดาวนะเจ้าน้องดาวจะพาทุกคนขึ้นไปตีเจดีย์บนเขานะเจ้า เจดีย์บนเขาตีน้องดาวว่าจะพาทุกคนไปนะเจ้าตามน้องดาวมาเลยเจ้า ตอนนี้ดาวกำลังขึ้นบันไดไปนะคะทุกคน ขึ้นมาพร้อมกับน้องดาวเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็อยู่ ตรงในวัดผาแตกอะค่ะ กำลังขึ้นไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าน้องดาวจะหอบก่อนหรือเปล่า ตามกันมาเลย ทุกคน น้องดาวเดิน ขึ้นมาแค่นี้หัวใจน้องดาวก็เต้นแรงมากเลย ทุกคนเห็นไหม วัดผาคำผาแตก ที่น้องดาวไป ถ่ายคลิปตอนนั้นนะคะ ขึ้นไปอีกเลยค่ะ รายชื่อเจ้าภาพสร้างบันไดขึ้นไปหาพระธาตุ น้องดาวลืมนับเลยว่า มีกี่ขั้นนะคะเนี่ย วันนี้น้องดาวไม่มี ร้านมาถ่ายคลิปให้นะคะ หรือว่าแม่มาถ่ายให้เพราะว่า แม่ขาไม่ค่อยดีอะค่ะแล้ว วันนี้หลานไม่ว่าง ก็เลยมาคนเดียวเลยดีกว่า มาถ่าย ใกล้ๆบ้านดีกว่าค่ะใกล้ๆห่างไกลคนเนาะ เพราะช่วงนี้ โควิด ทุกคนวันนี้ เห็นไหมคะ อากาศแบบ ครึ้มๆหน่อยนะคะเหมือนฝนจะตกอะค่ะ ทุกคนคะขนาดเราขึ้นมาไม่เท่าไหร่นะคะเรายังสามารถมองวิวได้ขนาดนี้เลย สวยไหม นี่ วัดผาแตกนะคะ เห็นไหม สวยนะคะ นี่ขนาดเรายังขึ้นมา กี่ก้าว20 39 49เองนะคะเนี่ย เห็นวิวขนาดนี้แล้วนะคะถ้าเราขึ้นไปข้างบนจะขนาดไหนทุกคน เห็นบ้านน้องดาวไหม อยู่ตรงนั้นอะ หลังเล็กๆ เตี้ยกว่าคนอื่นเลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ค่ะ ไปกันอีกเลยไม่ใช่ ขึ้นไปกันอีกค่ะ สถานการณ์โควิด ช่วงนี้นะคะมีคนติดเชื้อ เพิ่มขึ้นแล้วเป็น7รายแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นไปนู่น อยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้จังเลยค่ะ ไปต่อเลย น้องดาวไม่รู้ว่าน้องดาวจับนิ่งไหม น้องดาวจะพยายามค่อยๆเดินขึ้นไปนะคะ สวยไหม เห็นไหมล่ะคะ โอ้ มองวิวได้ชัด ทาง จะคด ไม่ใช่ ทางเลี้ยวไปหน่อยนะคะ หนูให้มองวิวอะ นี่ ถ้ามี ที่วัดนะคะมีงานตั้งธรรมงานปอยงานอะไรอย่างเงี้ย ที่บนพระธาตุนี่เขาจะเปิดไฟนะคะ แล้วก็ให้คนขึ้นมาสักการะได้ ทุกคนหัวใจน้องดาวเต้นแรงมากอะ ตึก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 เลย เหนื่อย ทุกคนน้องดาวกลับมาอยู่บ้านใช่ไหม5 วันอะ น้ำหนักน้องดาวขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ แก้มน้องดาวจะแตกแล้วค่ะทุกคน น้องดาวเป็น หมูที่แข็งแรงแล้วค่ะตอนนี้ กี่ขั้นเราไม่รู้อ่ะทุกคนน้องดาวไม่ได้นับ น้องดาวอยู่ใกล้ๆน้องดาวจะมาเดินขึ้นทุกวันดีกว่า ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ทุกคนถึงแล้ว ถ่ายไปด้วยคุยไปด้วย แป๊บเดียวน้องดาวก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องดาวจะแพนกล้องไป รอบๆ โหเหมือนกับเราขึ้นภูเขาทั้งลูกเลยค่ะเนี่ย ทุกคนอาจจะได้ยิน เสียงหายใจน้องดาว แรงแน่ๆเลยอะ หัวใจน้องดาวเต้นตบตบตบ <sighs> ถึงแล้วค่ะ นี่ ตอนที่ น้องดาวมาถ่ายคลิปตรงนี้ใช่ไหม น้องดาวเจอพี่ ตำรวจคนหนึ่ง เขาให้น้องดาวถ่ายรูปให้แล้วก็เขาบอกว่า อีกประมาณ10 วันถ้า เหตุการณ์ไม่เลวร้ายนะคะ ก็จะ คุมเอ้ยน้องดาวพูดผิดก็จะคุมสถานการณ์ได้อยู่ค่ะ ถึงแล้ว เห็นไหม บนเขาจริงๆนะน้องดาวไม่ได้คิดจุนะ ไม่ได้คิดจุเบเบ้นะคะทุกคน ถ้า ทางนู้นใช่ไหมคะ ขึ้นไปทางห้วยน้ำลินอ่ะทุกคนสามารถขึ้นไป ที่ถึง ดอยตุงได้เลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องดาวไหว้พระก่อนนะคะ เมื่อกี้น้องดาวไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องดาวไม่มีใครถือให้ไม่รู้ว่าภาพมันจะเป็นยังไงอะค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม สวยจริงๆนะน้องดาวไม่ได้ขี้โม้นะคะทุกคน น้องดาวบอกแล้วว่ามันสวยจริงๆ เห็นไหม ถ้ามาดูตอนพระอาทิตย์ตกหรือว่าตอน หมอกลงหรือว่าหมอกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยน้องดาวว่า สวยมากเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม เห็นหมู่บ้าน ผาแตกไหมคะ นี่ งานบ้านน้องดาว สีเขียวๆ เห็นเปล่า ข้างๆตรงนี้อ่ะที่แกะผ้าเห็นไหมคะ อยู่ใกล้กันเลยอ่ะ นี่ก็วัดผาแตกค่ะ สวยนะคะ ทุกคน วัดถ้ำคูหาสวรรค์หรือว่าวัดผาแตกนี่นะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สถานที่ตั้งอยู่หมู่10นะคะ เป็นสถานที่สร้างขึ้นเพื่อเชิดชูพระพุทธศาสนาของชาวไตค่ะ ซึ่งเป็น เรื่อง เพราะว่าชาวไตนะคะเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ลักษณะเป็นเจดีย์อยู่บนเขาค่ะ บนเขาแบบนี้นะคะ หินสูงเลยนะคะ ทุกคนเหมือนตอนที่น้องดาวขึ้นมา การเดินทางนะคะ เดินทางจาก แม่สายเข้าทางสี่แยกศูนย์ชาน้ำมันนะคะ ทุกคน ไปหมู่ บ้านป่ายางนะคะ ป่ายางผาแตกนะคะ หรือว่าวัดผาคำนี่ค่ะ ประมาณ2 กิโลเมตรนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ ไม่ไกลมากค่ะ แล้วขึ้นมาจาก ปั๊มน้ำมันปตท.ใช่ไหมคะ ก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลย ตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นป้ายของหมู่บ้านว่าหมู่บ้าน ผาแตกอะค่ะ แล้วก็ตรงขึ้นมาเรื่อยๆเลย ตรงสุดซอยเลยนะคะ ก็จะเจอวัด ถ้าเจอวัดแล้วก็เจอเจดีย์เลยค่ะ เราจะเห็นเลย ทุกคน เมื่อกี้น้องดาวถอยหลังถอยหลังใช่ไหม เกือบเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ เกือบเลยนะคะ <laughs> สวยมากเลยนะคะ โอเค น้องดาวตีระฆังก่อน สาธุสาธุสาธุ ขอให้ชาวภาคเหนือ ปลอดภัยจากโควิดทุกคนเถอะสาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ ทุกคนเห็นเจดีย์ตรงนู้นไหมเดี๋ยวก็น้องดาวจะไอ้ตรงนู้นน่ะเห็นปะเดี๋ยวน้องดาวเดินเข้าไปใกล้ๆอ๋อยังไม่เห็นยังไม่เห็น เห็นไหมคะตรงเนี้ย เจดีย์นี่คือเจดีย์ ชนะศึกนะคะทางขึ้นไปทางห้วยน้ำรินที่น้องดาวบอกว่าถ้าขึ้นไปทางนี้ทางนี้มัน ไปโผล่ที่ดอยตุงได้นะคะมันเป็นเส้นเดียวกันอะ แล้วก็ลงมาทางนี้ ก็ถึงหมู่บ้านน้องดาวได้เลยนะคะไม่งั้นทางตรงนี้ค่ะ ขึ้นลัดเลาะขึ้นไปตรงเจดีย์ได้นะคะแต่ต้องไปในที่ป่าแต่ว่าตอนนี้ไปไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเขาไม่ให้ขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเขากลัวคน ลักลอบฝั่งโน้นขึ้นมาค่ะ เพราะมันติดกับชายแดนเลยนะคะตรงเนี้ย เห็นไหมน้องดาว ติดหน้าบ้านก็เป็นภูเขาเลยนะคะทุกคน นี่ก็ภูเขา ข้างหลังก็ภูเขา ภูเขาห้อมล้อม เมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ ที่ทางเดินที่น้องดาวขึ้นมาใช่ไหม มันก็ยังเป็น ดินเป็นอะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านนะคะร่วมมือร่วมแรงกันมาสร้างทีละนิดทีละนิด จนเป็นเจดีย์นะคะ เพราะว่าความศรัทธาของหมู่บ้านค่ะ น้องดาวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะน้องดาวหวังว่าคลิปนี้น้องดาวพาทุกคนมาดูวิว นี่ค่ะหมู่บ้านน้องดาว เห็นไหม สวยมากเลยนะคะอากาศก็เย็นแต่วันนี้ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดาวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ให้น้องดาวนะคะถ้า อยากให้ไปที่ไหนช่วงนี้ยังไม่ไปที่ไหนนะคะเพราะว่าเป็นโควิดแต่ว่า ให้กำลังใจน้องดาว กดไลค์เยอะๆนะคะดูเยอะดูกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนนะคะอย่าลืมส่งกำลังใจให้น้องดาวด้วยนะคะช่วงนี้ภาคเหนือ เกิดโรคระบาดร้ายแรงไม่ร้ายแรงนะคะ ก็ตอนนี้ ทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจน้องดาวด้วยนะคะ ทุกคนส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวภาคเหนือด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืม เป็นกำลังใจให้น้องดาวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าทุกคนน้องดาวรู้สึกว่าน้องดาวอ้วนขึ้น เดี๋ยวน้องดาวจะไปลดนะคะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านกับข้าวแม่อร่อยมากเลย บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจน้องดาวนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องดาวกำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ